Hello student, how are you? สวัสดีค่ะนักเรียน สบายกันดีใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนในหัวข้อเรื่อง Verb to be is, am, are กับวิชาภาษาอังกฤษเสริมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ กับคุณครูปริศนาจตุรภา จุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับเนื้อหาในวันนี้ หนึ่ง นักเรียนรู้จักความหมายและวิธีใช้ is, am, are ได้ สอง นักเรียนเติม is, am, are ในประโยคได้ถูกต้อง สาม นักเรียนมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน is, am, are หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า verb to be มีความหมายหมายถึงเป็นอยู่คือ ทั้งสามตัวนี้มีความหมายเหมือนกัน เป็นกริยาหลักและกริยาช่วยในประโยค ใช้กับประธานในรูปแบบที่แตกต่างกัน มักจะใช้ในรูปเหตุการณ์ปัจจุบัน หรือเราเรียกว่า present simple tense การใช้ is, am, are กับประธานในประโยค เรามาดูประธานกันก่อนนะคะ ประธานอันได้แก่ I ฉัน you เธอ we พวกเรา they พวกเขาหรือพวกมันทั้งหลาย he เขาผู้ชาย she เขาผู้หญิง it มัน ประธานดังกล่าวต่อไปนี้มักจะใช้กับ verb to be is, am, are ดังนี้ I ใช้กับ am you ใช้กับ are we ใช้กับ are they ใช้กับ are he ใช้กับ is she ใช้กับ is it ใช้กับ is Short form รูปแบบการเขียนแบบสั้นๆ ดังตัวอย่างที่ปรากฏอยู่ในคลิปนะคะ นอกจากจะเขียนว่า I am แล้ว ก็สามารถเขียนได้ด้วย I apostrophe แล้วตามด้วย m You are เขียนเป็น you apostrophe แล้วตามด้วย re We are เขียนเป็น we apostrophe แล้วตามด้วย re They are เขียนเป็น they apostrophe แล้วตามด้วย re ส่วน he she it ที่ใช้กับ verb to be คือ is เขียนได้ดังนี้ค่ะ he apostrophe ตามด้วย s เป็น he is she apostrophe ตามด้วย s เป็น she is และ it apostrophe ตามด้วย s เป็น it is การใช้ is am are ในการเขียนหรือการแต่งประโยค มีดังนี้ค่ะ วันนี้เราจะสอนในเรื่องของการเขียนประโยคบอกเล่า positive และประโยคปฏิเสธ negative I am a student. I ใช้กับ am หรือเขียนในรูปย่อได้ว่า I apostrophe ตามด้วย m หากอยู่ในรูปประโยคปฏิเสธจะเป็น I am not a student หรือจะเขียนในรูปย่อก็ได้นะคะ You are teacher. You are a teacher. You ใช้กับ are ถ้าอยู่ในรูปปฏิเสธเป็น You are not a teacher. You are not a teacher หรือจะเขียนในรูปแบบของตัวย่อก็ได้ They are American. They are American. หรือถ้าจะเขียนอยู่ในรูปปฏิเสธก็จะได้ว่า They are not American. They are not American. มาดูรูปประโยคต่อสำหรับการใช้ is ในประโยคบอกเล่าและประโยคปฏิเสธ He is a father. He is a father เป็นประโยคบอกเล่า ถ้าหากเป็นประโยคปฏิเสธจะใช้ได้ว่า He is not a father. He is not a father หรือรูปแบบย่อก็ได้ She is a nurse. She is a nurse. หากอยู่ในรูปปฏิเสธจะเขียนได้ว่า She is not a nurse. She is not a nurse หรืออยู่ในรูปของแบบย่อก็ได้ค่ะ It is the sun. It is the sun. ถ้าอยู่ในรูปประโยคปฏิเสธก็จะได้ว่า It is not the sun. It is not the sun. เมื่อนักเรียนเรียนรู้รูปแบบการเขียนประโยค ทั้งประโยคบอกเล่าและประโยคปฏิเสธไปแล้ว กับการใช้ verb to be is am are เรามาดูหลักการใช้กับประธานในประโยคกัน สรุปง่ายๆเลยนะคะ You we they หรือประธานพหูพจน์ที่มีจำนวนมากกว่าหนึ่งนั้น เราจะใช้ verb to be ด้วย are เนื่องจากว่าประธานมีจำนวนมากกว่าหนึ่งนั่นเอง ส่วนประธาน he she it หรือประธานเอกพจน์ที่มีจำนวนเพียงหนึ่ง เราจะใช้ verb to be คือ is สำหรับ I ที่หมายถึงตัวฉันนั้นจะใช้กับ am เพียงตัวเดียวเท่านั้นค่ะ นี่คือหลักการใช้กับประธานในประโยคแบบง่ายๆ ซึ่งคุณครูสรุปให้นักเรียนเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ Exercise สามจุดหนึ่ง ค่ะ Complete the sentence with is, am และ are ข้อที่หนึ่งค่ะ I'm ten years old. I ใช้กับอะไรคะ I ใช้กับ verb to be เพียงตัวเดียวนั่นก็คือ am. I am ten years old. ฉันอายุสิบขวบ ข้อที่สองค่ะ Mark a singer ดูตรงประธานค่ะ Mark เป็นประธานเอกพจน์หรือพหูพจน์คะ Mark เป็นประธานเอกพจน์ค่ะ Mark ในที่นี้แทนผู้ชายหรือผู้หญิงคะ Mark แทนผู้ชายหนึ่งคน เพราะฉะนั้น verb to be ที่ใช้ก็คือ is. Mark is a singer. Mark เป็นนักร้องค่ะ ข้อที่สาม Mark and I friends. มี Mark หนึ่งคนเป็นผู้ชาย แล้วตามด้วย I หมายถึงฉัน รวมกันแล้วเป็นทั้งหมดกี่คนคะ รวมกันแล้วเป็นสองคนมีมากกว่าหนึ่ง เพราะฉะนั้น verb to be ที่ใช้ก็คือ are ค่ะ Mark and I are friends. Mark และฉันเป็นเพื่อนกัน ข้อที่สี่ The pencil's long. ดูคำว่า the pencil นะคะ มีการเติม s หมายถึงมีดินสอหลาย ๆ แท่ง ดินสอหลาย ๆ แท่งเป็นนามพหูพจน์ เพราะฉะนั้น นามพหูพจน์ใช้ is am หรือ are คะ คำตอบก็คือ The pencils are long. ดินสอหลายแท่ง ยาว จากข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ เมื่อพิจารณาจากประธานในประโยค และเลือกเติม is am are นั้นไม่ยากเลยนะคะ มาดูข้อที่ห้าต่อค่ะ The elephant big สังเกตจากคำว่า elephant ไม่ได้เติม s เพราะฉะนั้นช้างมีเพียงตัวเดียว เป็นคำนามเอกพจน์ คำนามเอกพจน์ใช้ is am หรือ are คะ คำตอบก็คือ The elephant is big. ช้างตัวนี้มีขนาดใหญ่ ข้อที่หก My teacher's kind. Kind หมายถึงใจดีหรือมีเมตตา ส่วนคำว่า teachers ที่เป็นประธานนั้นเติม s หมายถึงมีคุณครูหลาย ๆ คน เพราะฉะนั้นเป็นนามพหูพจน์ ใช้ is am หรือ are คะ My teachers are kind. ครูของฉันหลาย ๆ ท่านเป็นคนใจดี ข้อที่เจ็ด You an artist. Artist ก็คือนักวาดภาพหรือจิตรกรนะคะ You เป็นประธานพหูพจน์ เพราะฉะนั้น you ใช้ is am หรือ are คะ You are an artist. เธอเป็นนักจิตรกรนั่นเองค่ะ ข้อที่แปดค่ะ The rabbit white. Rabbit กระต่ายเติม s ไหมคะ ไม่ได้เติมค่ะ เพราะฉะนั้นมีกระต่ายเพียงหนึ่งตัว เป็นคำนามเอกพจน์ ใช้ is am หรือ are คะ The rabbit is white. กระต่ายหนึ่งตัวมีสีขาว ใช้ is ค่ะ มาดูต่อกันในข้อที่ เก้า และข้อที่ สิบ นะคะ ข้อที่ เก้า A book on the table. A book เป็นประธานในประโยค หมายถึงหนังสือหนึ่งเล่มนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นคำนามเอกพจน์ ใช้ is am หรือ are คะ ถูกต้องค่ะ A book is on the table. หนังสือหนึ่งเล่มวางอยู่บนโต๊ะ ข้อที่ สิบ ค่ะ My mother beautiful. Beautiful ก็คือสวยงามนั่นเองค่ะ My mother ดูจากคำว่า my mother เป็นประธานเอกพจน์ แม่ของฉันเพียงหนึ่งคน เพราะฉะนั้นเลือกใช้ is am หรือ are คะ ถูกต้องค่ะ ข้อนี้ใช้ is. My mother is beautiful. แม่ของฉันเป็นคนสวย เสร็จไปแล้วนะคะทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกัน จากแบบฝึกหัด สามจุดหนึ่ง แต่ไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะคะ ภาระงานต่อไป ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด exercise สามจุดหนึ่ง ตั้งแต่ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อ ยี่สิบ ให้ถูกต้อง แล้วส่งการบ้านให้คุณครูด้วยนะคะ สัปดาห์นี้เนื้อหาการใช้ is am are หรือ verb to be ก็จบลงแล้ว เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า See you again. Bye bye ค่ะ.